ครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะฮะเมื่อสักครู่เราพูดไปถึงเรื่องของสุขภาพของเด็ก
ค่ะ
ตอนนี้สุขภาพของผู้สูงอายุ
อาเรื่องที่ต้องระวังค่ะ
ก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่ามันมีตัวเลขนะคุณผู้ชมกับการสูญเสียบางทีเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยหกล้มหกลุกมันส่งผลกระทบไปยังระบบสมองด้วยแล้วก็สุขภาพร่างกายนะครับกรมควบคุมโรคก็แนะบุตรหลานนะครับกลับบ้านสงกรานต์ส่งมอบความห่วงใยให้กับผู้สูงอายุครับคุณผู้ชมแล้วก็เดินอย่างมั่นคงปลอดภัยจากการหกล้มครับ นายแพทย์ธเรศนะครับอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยท่านก็กล่าวนะครับบอกว่าขณะนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับโดยมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุอยู่ที่ร้อยละยี่สิบครับแล้วก็คาดการเอาไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ จะมีสัดส่วนของผู้สูงอายุนะครับร้อยละสามสิบทั้งนี้เองเนี่ยผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงได้รับอุบัติเหตุจากการพลัดตกหกล้มนะครับซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญที่นับวันเนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มมากยิ่งขึ้นจากข้อมูลของระบบบริการสุขภาพครับพบว่าหนึ่งในสามของผู้สูงอายุเนี่ยหกล้มทุกปีนะครับสถานการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดขึ้นในบ้านของตัวเองสาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการลื่นสะดุดหรือว่าก้าวพลาดนะครับบนพื้นระดับเดียวกันแล้วก็พบว่าผู้สูงอายุเนี่ยส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบอาศัยอยู่ในบ้านที่ไม่ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุครับยกตัวอย่างเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นไม่มีราวจับในห้องน้ำนะครับใช้ส้วมที่นั่งยองๆมีพื้นต่างระดับมีสิ่งกีดขวางกั้นนะครับบันไดไม่มีราวจับอันนี้ต้องระมัดระวังกันไว้เลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ขณะที่รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ ได้กล่าวแนะนำว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ที่บุตรหลานกลับบ้านไปเยี่ยมผู้สูงอายุ สามารถที่จะมอบความรักความห่วงใยให้ท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็ห่างไกลจากการพลัดตกหกล้ม ซึ่งปัญหาการพลัดตกหกล้มเนี่ยสามารถป้องกันได้ หากผู้สูงอายุหรือว่าประชาชนเข้าใจถึงความเสี่ยง แล้วก็ปฏิบัติตัวให้เหมาะสม อย่างเช่น การออกกำลังกายแบบใช้แรงต้าน เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และการทรงตัวอย่างสม่ำเสมอหรือว่าการเลือกใช้รองเท้าที่มีความเหมาะสม ปรับสภาพแวดล้อมในบ้านนะคะ ให้มีความปลอดภัย เข้ารับการประเมินความเสี่ยงพลัดตกหกล้มปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็ดูแลสุขภาพกายใจให้ห่างไกลจากยานะคะ เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการหกล้มด้วย พร้อมกับช่วยกันดูแลแล้วก็ถามไถ่ผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพัง หากเพื่อนบ้านเองเนี่ยพบเห็นสิ่งผิดปกตินะคะ สามารถที่จะแจ้งผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าหากพบเหตุฉุกเฉิน ให้รีบโทรที่ หนึ่งหกหกเก้า เพื่อขอความช่วยเหลือบริการการแพทย์ฉุกเฉินค่ะ